โอ้ยยายจะเคยเป็นหยัง
เป็นหยัง
บ้าข่อยมาละนั่นแตกล่าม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 มาที่
ห่วย
ฮอดพี่
บ่แม่นเจ้าไปแบกไม้แบกไหลของหนักบ่
แม่นเจ้าแบกหลายนะอ้าย
โอ้ยสิแบกอีหยังบ้าว่าจะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้เทื่อ
เอา
เอา
หน้าสาโทก็บ่ได้เฮ็ดอันแม่นตะกี้ก็สิแม่นอยู่หั่นล่ะซุมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเด้บ่ได้ไปแบกไม้แบกไรได้
เออ
บ่ได้ไปแบกหยังมันคือสิแตกซั่น
เออคนละ
อืมแม่น
อาบน้ำคนละซองมึงไปส่องกระจกมึง
เออ
เออ
แตกเป็นลาวเลย
โอ
สง้สัยข่อยสินั่นเขาว่าหั่น
เออ
เป็นน้ำอีหยัง
เป็นอีหยัง
สงสัยสิแบกภาระหลายโพด
ว่า แบกภาระ
เออ นั่นตัว
โอ้ย
อิหยังก็บ่ได้แบกเนาะ
โอ้ยจังนี้ก็ช่างว่าเนาะเจ้าก็เลยเนาะ
ก็สงสัยอย่างเดียวเนี่ยสิแบกภาระเพราะว่าภาระมันหลาย
เออ
เออ
แบกนี่แบกสินบ่
เออ
เออแม่นแล้วแม่นแล้ว
มันก็เลยแตกว่าติ
แม่นแล้ว
กันว่าจังซั่นข่อยแฮ่งสิบ่แตกหลายกว่าเจ้าพุ่นบ่
เออ
บ่
นี่ข่อยแฮ่งหลาย
แบก แบกมีทุกคนเนาะภาระเนาะ
เออ
แม่น เออไอ้เจ้าก็ว่าแม่นแล้วแม่นแล้วเพราะอันทำนองคือขอนแก่นนี่แหละ
เออ
เอา
เออหมอลำขอนแก่นนะทำนองนั่นแหละเออแม่นแล้วนะแบบนี้เนี่ย
อืม
ไปเป็นหมอลำหมอลำเก่าบ่จักติ
เจ้า
เอา
ฮะ
โอ้ย
ถ้าเป็นเบ้านี่เป็นหมอลำตัว
โอ
โอ้
<laughs>
เฉพาะเว้าคือหมอลำเนาะ
้ แม่นแม่น
เออก็แต่งตัวได้เพิ่นเสื้อคนในออกของออกนอก
แม่นแล้ว
โอ้
เออว่ะ
ก็แสดงว่าเจ้ารับเป็นตัวสั่น
เออ
โอ้ยหมอลำเก่าก็ลำเป็นตัวเนาะหมอลำเป็นบ่เป็นสิได้เป็นหมอลำบ่
วิทำนองอันขอนแก่นนั่นบ่
เออ
เออ
โอ้ยแนวเฮามัก
เอา เออเอาจักก่อนจักก่อนดู
ข่อยมักคือหยังนี่ตัว
โอ้ย
เออเออเออ
หมอลำขอนแก่น
มันนั่นลำบ่ทันได้เด้
เอาเป็น
เอ้าเป็นหยังคือสิ
เออ
หยัง
ลำบ่ได้
เออ
มันบ่ได้ลำทั่วที่บ่ได้เด้หมอลำขอนแก่นเออสังวาสขอนแก่นออกมานี่เขาเจ้า
โอ้ เอามัน ต้องมีครูมีใครมีอันนั้นบอกแล้วจึงได
เออเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง
เออ
เออลำขอนแก่นนี่มันบ่แม่นว่าเจ้าของเป็นหมอลำก็ไปฮอดไสก็สิลำโลดลำโลดมันแม่นได้
อืม
โอ
อื้ ม
ต้องมีครูมีใครวะติ
เออ อันนี้มันจังหวัดใดนี่
บ่ได้ฟังง่ายตัวสั่น
เออ
อันนี้ก็จังหวัดบึงกาฬล่ะ
จังหวัดบึงกาฬ
เออแม่นจังหวัดบึงกาฬ
อืม
ข่อยลำบ่ได้
เอา
หมู่เจ้าอยากฟังหมู่เจ้าต้องลงไปขอนแก่นนำข่อยพุ่น บ้านเก่าข่อย
โอ้ย
เอ้าหมอลำขอนแก่นเนาะ
ลำได้แต่อยู่ขอนแก่น
แม่นแล้ว
เออ
เออไปอุบลก็ลำบ่ได้ไปมาบึงกาฬนี่ก็ลำบ่ได้
เออ
โอ้ยว่าไปเนาะเจ้า
เออจังซั่นสิว่าหมอลำขอนแก่นบ่เนาะ
บ่ได้ฟังดอกเฮาสั่น
เออ ต้องจ้างค้ารถไปฟังอยู่ขอนแก่นพุ่นติ
เออผู้เลว
แล้วเลยเฮา
เอ้ยมาลำอยู่บึงกาฬเขาก็ว่าหมอลำบึงกาฬทั้งตัว
โอ้
เออ
ก็บ่ว่าหมอลำขอนแก่นแหละเนาะ
ยแม่นบ่บุ
โอ้
คือลำบ่เป็นก็บ่จักดอก
เออทำท่าเว้าหนนะ
เออ
โอ้ยตะกี้ไปเมืองซุปเปอร์เหย้านี่ไว้สอดแจ้งบ่ได้
อ่า
เออ
โอ้ย
ออกมาเท่าแรกกันแม่เอ้ย
เออ
แม่เอ้ย
เอ้าจักเป็นหยังหรอแม่เอ้ยมาก่อนโลด
เออ
เออ
ซุปเปอร์เหย้าพูดถึงว่า
เออ
เออคืออยู่ดอกเจ้า